เจอกันเช่นเคยครับยามเย็น เบ็ดโฟม ลงเสร็จไปแล้วนะครับตอนลงฝนมันตกครับ ก็เลยไม่ได้ถ่าย เหมือนเดิมครับลงที่เดิมหมดเลยครับตำแหน่งเดิมหมดเลยแปดหลัง เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกัน แต่ข้างๆกำแพงไม่เดินเลาะไปละไกล นี่ครับหลังที่ได้ปลาไหลก็ลงลงที่เดิมครับนี่ครับ นี่นะครับ ผมจะเอาโฟมพันไว้รอบนึงครับกันมันดึงเข้าป่าครับ ถ้าเข้าป่าไปหายเลยถ้าหลุดก็ยอมให้หลุดครับ หลุดก็ถือว่าเขาใหญ่เกิน แต่ยังไม่เจอยังไม่เจอใหญ่ปลาไหล ปลาไหลที่ได้มาก็เกือบครึ่งโลขาดนิดเดียว ยังไม่หลุดเลย นี่นะครับ เหมือนเดิมที่เดิมใส่เหยื่อไปแล้ว มันก็ตรงนู้นอันนึง นู่นอันนึง ส่วนด้านในนี้สามหลังครับ อ่าเดี๋ยวพาไปเดินดู ตำแหน่งเดิมครับไม่ได้ย้ายตำแหน่งครับ เปลี่ยนเหยื่ออย่างเดียว เพราะว่าทำเลไม่ได้ มีมดมีอะไรอย่างเงี้ย บ้างก็มีแตน นี่นะครับตำแหน่งเดิมเป๊ะเป๊ะ ตอนกลางวันมันก็กินนะครับ นี่นะครับ รู้สึกว่าเมื่อกลางเมื่อกลางวันนะตั้งแต่เช้ามาจนเย็นเนี่ย ผมมาเลาะสองสามรอบ ได้ปลาช่อนป๊อกไปหกตัว นี่นะครับ เห็นไหมครับ วางอย่างนี้แหละครับ โอเคครับรอลุ้นกันเช้าครับเบ็ดโฟม ติดตามครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ยามเบ็ดโฟมกันเลยครับ เดี๋ยวจะไล่ไล่เดินดูแล้ว ก็ย้อนกลับมาเก็บนะครับ เพราะสถานที่ตั้งกล้องมันไม่ เอื้ออำนวยเลย ดูสภาพ <laughs> อย่างเงี้ยขึ้นโคกลงโคก ฮะเหี้ย อันที่ติดปลาไหลเมื่อวานนะครับตึงนะครับ อุ้ยสายเบ็ดตึง โอ้โหหลุดนะครับ โอ้โหหลุดครับ ดูรอยมันพันต้องใส่จะตัวใหญ่ เมื่อวานไม่น่าดูถูกมันเลย เดี๋ยวไปดูอัน อันริมนู้น หลุดได้ยังไง ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตุ้มเลย ทางก็ชันนะครับลื่นก็ลื่น เดี๋ยว โอ้ย ดูตัวครับท่านผู้ชม <laughs> แหมดึงไปซะ มีลุ้นเลย พัน เดี๋ยวมันหลุดเอาขึ้นมาก่อน หันกันในสระไปหมด เอ้ย ดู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  ดู ดูมันพัน โอ้ยิงยาวๆไปเลยนะครับ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มนี่ สองหลัง เข้าสองหลังเลยนะครับไปอยู่หลังเดียว ที่เดิม แขวนนะ อย่าลุ้นสามหลังเนี่ย สามหลังนี้เมื่อวานไม่มีผลงานนะครับตอนเช้า แต่ช่วงกลางวันติดกันครับ นี่ปลามันจะกินกันตอนกลางวัน เออรอยลากเหยื่อไปนะครับเหยื่อหมดครับ งั้นก่อน ทำเวลา เดี๋ยวคลิปจะยาว ท่านผู้ชมจะเบื่อ อยู่ดีเฉย ไป นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดเลยวะโอ้ย เงียบ ไว้ก่อน เหลืออีกสามหลัง สามหลังสามหลัง หกโมงจะครึ่งแล้วนะครับยังไม่อยากจะแจ้งเลย รุ่นนี้น่าจะเยอะปลารุ่นไอ้ช่อนป๊อกเนี่ย เลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ไม่มีนะครับ ขอนไม้ไปแล้ว เฮ้ยหลังนู้นไม่ไปไกลจัง มาลุ้นกัน โอ้หลังนู้นลงไปนู่นนะครับ เดี๋ยวดูอีกหลังก่อน เดี๋ยวย้อนกลับมาเก็บ น่าจะติด โอ้ยหลังนี้หลุดครับ ไม่เป็นไร <coughs> เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตหยุดกล้องไว้ก่อนนะครับ ทางนู้นต้องลงน้ำครับ ติดตามครับ โอเคครับขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม เป็นปลาไหลครับ โอ้ยไซส์เล็กกว่าเมื่อวาน ไซส์เล็กกว่าเมื่อวานเป็นเท่าตัวเลย เออ จะเอาปลาก็ได้ปลาไหลอีก นี่นะครับ ว่าลงไปลึงตั้งนานครับร้อยเพิ่งตายเลย กลืนด้วยครับเสียเบ็ดอีกแล้ว เดี๋ยวสรุปผลงานกันเลยครับ มานี่พี่ช่อน นี่นะครับแปดหลังแล้วปลาช่อนป๊อกปลาหนึ่งปลาไหลหนึ่งครับ โอ้ดูแล้วน่าจะเล่นปลาไหลแล้วเนี่ย เปลี่ยนแนวดีกว่าไม่เอาปลาช่อนละ โอเคครับติดตามครับเดี๋ยวบางทีเราจะเปลี่ยนจาก ปลาช่อนเป็นปลาไหลไปเลยนะครับ ถึงต้องเพิ่มเบ็ดนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับสวัสดีครับ